สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ <laughs> บ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับพี่น้องวันนี้เป็ดน้อยมาเห็นอย่างน้อ
มาแพ็คบ้าไอ้แพ็คน้ำใหม่ <laughs> บ้าเบี้ยวจ้า
<laughs> นี่ครับพี่น้อง
หลังจากไปหาหมามันมาบ้าเบี้ยว
หน่อไม้ที่ไปหามาเนาะครับนี่ครับต้มเรียบร้อยซ้อมเรียบร้อยนะครับ
ต้มเรียบร้อยซ้อมเรียบร้อยจ้า
ให้เป็ดน้อยเพิ่นแพ็คเนาะครับพี่น้อง
ถุงละสามบาท
ขาวดีขนาดเนาะเป็ดน้อย
จ้า
เป็ดน้อยเพิ่นเฮ็ดถุงละยี่สิบบาทนะครับถุงละสามบาทนะครับพี่น้อง
เมื่อวานนี่เอาไปขายอัน
เป็นหน่อไม้ดิบ
เพิ่นถามหาหน่อไม้ต้ม
แม่น
จ้ามื้อนี้ก็เลยต้มมาเรียบร้อยจ้ามื้อนี้มาจ้าพี่น้องแพ็คหน่อไม้นำกันจ้า
ครับครับพี่น้องเดี๋ยวแพ็คหน่อไม้ซอยเป็ดน้อยกันนะครับ
จ้า
จะขีดเป็ดน้อยมาแบบแพ็คซอยครับสวัสดีครับแพ็คหน่อไม้ซอยกันนะ
ยี่สิบบาท มาเดี๋ยวเพิ่มมานั่งเถอะ
แล้วแบบนั้น
นอนย้อนใหญ่นอน้อยผสมกันนะจ้ะอันนี้ก็นอใหญ่กับเขาก็จะเอานอน้อยผสมหลายๆ
ผสมกันไปเนาะ
ผสมกันไปจ้าเพราะว่า
เดี๋ยวแบบนั่งนี่ก็ได้เนาะ
หน่อไม้เขายังอันแม่นยังก็ยังบ่แม่นยามเพิ่นเนาะบ่าวเบี้ยวยังอยาก
ครับ
นั่นแน่อยู่
เนี่ยนานแรงอยู่ครับเดี๋ยวให้ฝนแรงๆนี่
ไปจะมีแต่นอรุ่นใหญ่ๆเพิ่นบัดนี้จ้าถ้าฝนเร่งมา
โอ้ย แม่นครับ ฝนแรงๆนี่หน่อไม้นั่งดินนี่เต็มที่เลยครับพี่น้องจะขีดนะเพชรห้าขีดบ่อืม
มาตรฐานสากลจ้าต้องมีตาชั่ง <laughs>
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องยี่สิบบาทกับประมาณนี้เนาะครับ
เป็นไดมื้อนี้ไปหาไส
อันนี้คือเขา ต้มแล้วก็ซ้อมโอ้พุ่นนะครับมื้อนี้ไปนอนนั่นนอนทางเก่านั่นล่ะครับพี่น้องแต่ว่าพอได้อยู่จังซี่นะ
มีคู่แข่งมันบ่มื้อน่ะได้ยินข่าวว่า
แวลพากันหมุนอยู่ข้างนึงซั่นนั่นได้ยินเสียงกระเจ้าก็อ๋อเอาหน่อไม้กันเนาะมันกระเจ้าก็หมุนอีกอยู่ดอนนึง
มาสู้กันมานี่
<laughs> เออหานะครับหาอยู่หากินแล้วครับพี่น้องหาอยู่หากินพี่น้องเพิ่นมาหาเห็นกันกันแต่บ่เป็นหยังครับผมไปหาอยู่หากินเนาะผู้ใดไปก่อนก็ได้ก่อนนะครับผู้ใดไปสาก็ได้
ผู้ใดเร็วผู้ใดได้ละจ้า แต่ว่าเว้าถึงนี่ต้องตื่นแต่ดึกเนาะบ่าวเบี้ยวเนาะไปหาหน่อไม้นี่
โอ้ไปแต่เช้าครับไปแต่เช้า
<laughs> ต้องไปแต่เช้าอยู่จ้ะ
คัน แม่น
ถ้านั่นแน่นี่คนอยากไป
คันคันคันไปสายนี่คือพี่น้องเพิ่นก็ผู้เพิ่นตื่นเช้าเพิ่นก็ไปเอาก่อนเอาไปทีหลังก็ได้แต่แหนง
แต่ว่ามื้อนี้ก็หน่อไม้งามอยู่จ้ะถึงอันนอนนอนนางดินเพิ่นอยากหลายอยู่เนาะมื้อน่ะเนาะบ่าวเบี้ยว
ครับนอนนั่งดินพอได้อยู่ครับ
น้ำนี่อยากหลายแน่
อะไรเอา เป็ดน้อยเอาแนวแนวใช่นั้นไหม
บ้อง
เออบ้องว่าผิด
บ้องเนี่ยอ่อนๆเนาะจ้ะ
บ้องอ่อน ซ่อมอย่างดี
ซ่อม ซ่อมกับแม่เจี๊ยบซอยกันทั้งย่านเนี่ยจ้ะ
ต้มแล้วก็มาซ่อมอย่างดีมันนะครับ ขี่รถไก่มาพี่น้องมันถามยังยัง บ่มีหน่อไม้บ่
พี่น้องเพิ่นอยากซื้อแล้ววะ
ยังไม่ได้ซื้ออยู่พี่น้องมันถาม ครับเดี๋ยวแพ็คใส่ถุงกันนะครับ
แฮงอึดแฮงอยากติ
อันนี้ก็ของหากินยากครับ
พี่น้องก็เลย
หมุนป้าจนแขนมือซอยมันหมดแล้วครับ ใส่ไปบันไดมันก็ สู้น้ำไม่ได้แล้วครับ แขนก็เลย บาดซอยมันเท่ากับ บ่เป็นหยังครับหาอยู่หากิน มีบาดเจ็บแน่หน่อยนึง ได้ปะ
อืม
เอาเป็นนายแพ็คเลยแค่นั้นละ เราไปเลี้ยงเลี้ยงอยู่
มาเด้อจ้าเอาน้ำใหม่ไปกินพี่น้อง
อืมมื้อนี้ก็
ไปแกง
ได้อยู่ แบบนั่นเนาะ
กินกับแจ่วกับปีกับแซ่บเด้อน่ะจ้า นอ นอน้อยๆนอแหนง น่ะจ้ามื้อนี้ก็พาบ่าวเบี้ยวกับบ่าวนำบ่ไปน้ำกันมื้อน่ะ
บ่าวเบี้ยวกับบ่าวน้ำแล้วครับไปหาหน่อไม้
ไปลุยป่าน้ำกันนี่จ้า มากับมาต้มจ้ามาต้มแล้วก็
ครับ
มาแพ็คแล้วบัดนี้จะให้เพิ่นแล้วจ้าไปขายน้ำกัน
เป็นนายแพ็กกันเนาะครับ อืม โอ้หน่อไม้งามๆเนาะครับ คุณน่ะ
นี่ละอันนี้ก็เตียน
เม็ดซ้อมกับอันแม่เจี๊ยบบ่น่ะ
แม่น
มาต้มละซ้อมละขาวจนพูนครับพี่น้อง
อันนี้ก็ตื้มให้พี่น้องเท่านั้นเบี้ยวเพราะว่าเพิ่นนั่นนั่น
ไอ้ตำแก้วกับปีแล้วก็แม่นนั่น แม่นรถนะครับพี่น้อง
เพิ่นบ่มีนอ
บ่พอถุงบ่
บ่ บ่พอถุงจะตื้มไปเลยจ้ะพี่น้อง
เอาเติม เติมเลยเติมทุกถุง เติมใส่แล้ว
ใส่ไปเลยจ้ะ
ครับ
เพราะว่าส่วนหลายก็จะมีแหนงมีหยังแหน่ผสมกันไปละจ้ะ เพิ่นยังบ่แม่นยามเพิ่นเนาะเบี้ยวเนาะ
ยังบ่แม่นยามครับเดี๋ยว
จักน้อยจ้ะ
ให้ฝนเร่งๆหน่อยครับพี่น้องฝนเร่งๆนี่น้องไม้ นั่งดินแตกขึ้นเนี่ยบ้าเบี้ยวหายไปเบิ่งครับ หันบ้าเบี้ยวได้ซ้ำใดซ้ำนึงนี่พี่สาวเสริมแห่งคักเลยนะ
<laughs>
โอ้มันก็
ส่วน พี่เฉิมอะไรบ่บูนี่
มันเก่ง พี่เสริมมันเก่งแต่ว่าบาดแผลมันก็บ่ธรรมดากันนะครับแขนซอยกัน
แขนบาดเบิดจ้ะ บอกบ่าวเบี้ยวว่าไปเบิ่งอันพี่เฉิมแน่สั่นไปอันเรียน เรียนวิชานำพี่เฉิม พี่น้องบอกด้วยนะ
ครับ
ไปเรียนวิชานำพี่เฉิมแน่สั่น
สิไปเรียนน้ำเราจากมืออยู่มาเดี๋ยวน้องใหม่ออกหลายๆกันครับ
<laughs>
น้องใหม่ออกเลงแหละไปน้ำกันเลยครับพี่เสริม
เบิดแล้วจ้ะเบิ่งดูบ่าวเบี้ยวนับดู
ได้ถุงนี่
เดี๋ยวเช็ดน้ำ
จัดเลี้ยงดีๆกันนะ เก็บเก็บกันเอา หนึ่งถุง อืมหน่อไม้ครับหายากยากครับพี่น้องซาวบาทนี่พี่น้องมันก็พอดีกินเนาะครับนะครับซาวบาทหลายเติบอยู่
มาสด
เอองามเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเปิดสิบถุงพอดี
สิบถุงพอดีจ้ะ นี่ละจ้ะขายถุงละยี่สิบบาทแล้วจ้ะ
ขายถุงละยี่สิบบาทครับพี่น้อง
บ่หน่อยบ่หลายดอกเนาะเบี้ยว
โอ้บ่บ่หน่อยบ่บ่ถือว่าก็ถือว่าพอดีกินเลยล่ะครับ
พอดีแกง
ถุงละยี่สิบบาทนะครับพี่น้อง
พอดีแกง
ถึงเขาต้มให้พร้อมแล้วก็ซ่อมให้พร้อมนะครับ
จ้ะ
อย่างดีเลย
หน่อไม้อั่น
ขายถุงละยี่สิบบาท
หน่อไม้ก็อยากหายากอยู่จ้ะยามนี้แต่ว่าถ้าแม่นว่าจักหน่อยเนาะบ่าวเบี้ยวเนาะ
ครับ
ฝนตกมานี่ล่ะ เอาไว้บ่หั้นนะบัดนี้ ทันทันบ่หั้นนะบัดนี้ <laughs> ทันเขาเจ้าบ่นะเพราะว่าอั่นส่วนหลายเพิ่นก็ไปหาคือกัน
เออ ทันเขาเจ้าบ่ติ พี่น้องเพิ่นก็
ส่วนหลายทางบ้านบ่าวเบี้ยวอะจ้ะจะมีแต่แบบคนแบบหาอยู่หากินจ้ะ
โอ้
แล้วก็
ยิเออแม่นบ่ยิ่งช่วงนี้แฮ่งอั่นพี่น้องทางกันบ้านอื่นพู้นน่ะเพิ่นมาหาทางบ้านเราเพราะว่าทางบ้านอื่นเพิ่นบ่บ่มีป่าหน่อไม้แล้ว
แม่น ก็นั่นล่ะจ้ะ อั่นก็จะให้อั่นเลากับบ่าวนำล่ะจ้ะบัดนี้ไปอั่นหาขายก่อนจ้ะพี่น้องเพราะว่า
หาขายเนาะ
จะค่ำแล้วจ้ะ
ครับ
นั่นล่ะเนาะ
ครับพี่น้อง
แต่ว่ายามไปขายก็ใส่แมสใส่หยังให้เรียบร้อยแล้วล่ะบ่าวเบี้ยว
ครับเราก็ต้องใส่แมสใส่หยังป้องกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็คือว่านั่นล่ะครับป้องกันไปก่อนเนาะ
แม่นจ้ะว่ามันก็ข่าวอันนี้มาอีกแล้วเนาะพี่น้อง
ช่วยกันป้องกัน
<laughs> ยุคโควิดจ้ะ
ป้องกันช่วยกันป้องกัน
ป้องกันไป อื้อเป็นตาแซ่บนี่ถุงนี่เป็นตาแซ่บ
หน่อใหญ่
หน่อใหญ่
หน่อใหญ่แฮงงาม
นั่นล่ะมื้อนี้ก็ยังยังพาพี่น้องไปหาหน่อไม้อยู่จ้ะมื้อน่ะ <laughs> หน้าหน่อไม้
ครับช่วงนี้ก็หาหน่อไม้ไปก่อนนั่นล่ะครับเดี๋ยวมีอั่นมื้อใดมีอั่นโปรแกรมแนวหาใหม่อ่าแนวแปลกๆก็สิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินคือเก่านะครับช่วงนี้เอาหน่อไม้ไปซะก่อนนะครับ
จ้ะ ไปหาปลาเนาะ <laughs> ต้องหารายได้จากหน่อไม้ไปก่อนจ้า
ครับ
หอยกับ อั่นบ่อยากให้เลาไปงมแล้วจ้ะย้านปลิงพี่น้องก็พักไว้ก่อนจ้ะหอยขมหอยจูบ
แม่นหอยหอยให้น้ำให้น้ำสวยลงก่อน
จ้ะ
หอยสวยแซ่บมีแต่หน่วยใหญ่
มื้อนั้นเจอหยังนะ เจอปลิงเข็ม
ปิงครับ
ปลิงเข็มซั้นจ้ะ
ลงไปปุ๊บปิงแตกขึ้นเลยบ่าวเบี้ยวก็ฟ้าวโดดขึ้นเลยครับพี่น้อง
บ่กล้าลง <laughs> นั่นล่ะจ้า
ลงบ่ได้เลย
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แล้วเนาะ ให้บ่าวเบี้ยวไปหาขายของก่อนจ้ะ
ครับนั่นแหละครับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับก็อ่ามาแพ็คหน่อไม้เนาะครับแพ็คหน่อไม้แล้วก็จะเอาไปขายนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับจังไดก็ฝากพี่น้องไว้นำด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บเนาะครับนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์จ้า
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องนั่นแหละครับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับเป็ดน้อยก็จะลาพี่น้องส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า